สวัสดีครับ เชิญชวนให้พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย รักความเท่าเทียมและรักความเป็นธรรม ร่วมต่อสู้ไปกับพวกเราชาวไฟเย็นนะฮะง่ายๆด้วยการมาเชิญชวนให้ท่านสมัครสมาชิกของช่องนะฮะสนับสนุนให้เกิดการต่อสู้บางคนอยากจะสนับสนุนและอาจไม่มีช่องทาง ซึ่งก็แล้วแต่กำลังของแต่ละท่านนะฮะที่อยากจะเห็นการต่อสู้ภาคประชาชน และอยากจะเป็นส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเพื่อโค่นทรราชที่มันปล้นคนไทยมาช้านานนะช่วยๆกันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะหลายๆท่านก็อาจจะมีช่องทางการชำระเงินเป็น electronic money หรือ banking ออนไลน์ต่างๆก็สามารถสมัครได้เลยนะฮะถือว่าเป็นช่องทางสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งนะแล้วแต่กำลังของแต่ละท่านนะแจ้งให้ทราบนะฮะว่ามีช่องทางสนับสนุน FAIYEN Channel อีกช่องทางหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ อ้าวนี่เพิ่ง add ไลน์มานะครับเนาะอ่ะไม่ค่อยว่ากัน โทรครั้งแรกนะครับ มา เสริมประเด็นป๋าจอมนะครับก็บอกว่าเห็นด้วยกับป๋าจอมเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล <laughs> ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อเป็นสุภาพสตรีนะครับเนาะเออนะ ชื่อชื่ออะไรให้เรียกชื่ออะไร
ค่ะ อ๋อชื่อน้องปุ๊กค่ะ
อ๋อสหายปุ๊กนะครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
ก็ จะบอกว่าสนับสนุนที่พี่จอมพูด หมดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็อยากจะบอกว่า คือถ้าส้มอ่ะเขาคิดได้จริงๆนะคะเขาไม่ควรที่จะเลือกฝั่งตรงข้าม
ฝั่งที่หนุนกษัตริย์ถูกไหม
เข้าใจไหม
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าความรู้สึกของหนูคือ ต่อให้เขาโอเคไม่โอเคกับทักษิณและอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่อย่างน้อยบนกระดานน่ะถ้าเขาเลือกสีแดงตอนนั้นน่ะบนกระดานมันก็จะมีแต่ประชาธิปไตยสู้กับประชาธิปไตย
อ่า
เข้าใจไหมคะ เออแต่ว่าถ้าเขาเป็นเรื่องน้ำเงินเงี้ยหนูว่ามัน มันจะหนักมากเลยนะพี่ประเทศไทยอ่ะ มันจะหนักมากๆเลยนะ
อ๋อ ตอนนี้ก็หนักอยู่แล้วนี่
แต่ว่ามันมันหนักแบบไม่มีทางแก้ไขอะเพราะว่าอำนาจมัน ไม่รู้ดีถ้าอำนาจอยู่กับเราเขาจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้แต่พออำนาจอยู่กับเขาเราไม่รู้เราจะเอายังไงอะค่ะ
แต่ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าอำนาจมันอยู่กับวชิระมาตลอดไง ใช่ไหมล่ะ
ก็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 อันนี้เป็นตัวแทนรับไงคะรับสาร
ครับ
ผ่านอำนาจหนูเนี่ยเป็นตัวรับสารผ่านอำนาจเนี่ยค่ะ
อืมอืม ครับผม
แต่แต่หนูหนูคิดว่า ความคิดหนูเลยนะพี่อันนี้คือความคิดของหนูเลยนะ หนูคิดว่าคนที่ยังเลือกส้มเนี่ย เอาตรงๆนะ ถ้ายังเลือกส้มเนี่ยหนูคิดว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้มองคำว่า ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนอะคือชอบในตัวพรรคชอบในตัวบุคคล
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะบางคนก็บอกชอบนโยบายก็มีนะเออเป็นก้าวหน้าทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยเออมีคน
จริงๆอะ
เห็นติ่งก็มาพิมพ์พิมพ์อยู่เนี่ยพิมพ์ไม่เลิกเลยเนี่ยไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
แต่แต่แต่ แต่เขาไม่คิดว่าตอนเนี้ยส้มส้มมันสุ่มเสี่ยงแบบ เหมือนไม่ใช่ประชาธิปไตยไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าไม่หลิวลู่ลมเนี่ยอืมเขาก็ไม่ให้ไปต่อเขาก็ต้องรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีไหมเออ
แต่เขาจะทำอะไรก็ได้เขาจะไม่ทำตามที่พูดก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ใช่ใช่ใช่อันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
อย่างหัวอย่าง อย่างที่เลือกอย่างที่เลือกน้ำเงินอย่างเงี้ยพี่เขาคิดได้ยังไงว่าหรือว่าหนูอาจจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไม่เป็นไรสวเนี่ยผมหัวมาเพื่อให้มาโหวตแก้รัฐธรรมนูญเหรอ
เอาส้มเขาก็เชื่อว่า
เขาคิดเขาคิดแบบนั้นหรือเปล่า
ต้องการให้ส ให้แก้รัฐธรรมนูญไงถึงเลือกไอ้หนูไงเขาเขามั่นใจไงเออ
แต่แต่เขามั่นใจว่าแต่เขาไม่สมควรที่จะมั่นใจหนูไงพี่ว่ามันจะแก้ ไม่งั้นมันจะหัวสวให้มีอำนาจมามาตัดอำนาจตัวเองเหรอพี่
ก็เขามั่นใจว่าเนี่ยเนี่ยนะวิธีการเดียวเนี่ยที่จะโค่นเพื่อไทยได้ก็ต้องจับมือไอ้หนูนี่แหละ
แต่ถ้าเขาคิดอีกอย่างหนึ่งคือ เขาต้องโละกระดานของหนูแล้วให้มันเป็นกระดานของประชาธิปไตยสู้กับฝั่งประชาธิปไตย
ถูกต้องถูกต้อง
ก็คือธนาธรสู้กับทักษิณ
อ่าอันนี้งามอันนี้สวยสดงดงามอืม
คือตอนนี้เขาไม่ถูกเขาไม่ชอบทักษิณ แต่แต่อย่างน้อยทักษิณก็คือประชาธิปไตยซึ่งมันเป็นอุดมการณ์เดียวกันมันเป็นเป้าหมายเดียวกันแต่อันเนี้ยเขาไปเอามารอ่ะ
แข่งกันแค่แข่งกันที่นโยบายถูกไหมเออ
เออเขาเอามารมาสู้มาเอามาสู้กับเราอะไรเงี้ยเพื่อหวังคะแนนจากทักษิณมาเทให้เขาให้หมดเพื่อเป็นรัฐบาลฝั่งเดียวอ่ะเขาอาจจะคิดแบบ double อย่างนี้
ใช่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 เขาคิดแบบนั้นเขาคิดแบบนั้นอืม
หรือเปล่า อ่า แต่เขาไม่มีทางสู้กับฝั่งนั้นได้เขาก็จะเหมือนทักษิณเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเลยถ้าเขาทำแบบเนี้ย
เออ
ถ้าเขาไม่ล้มกระดานน้ำเงินให้มัน แบบ คือฝั่งนั้นไม่มีโอกาสหายใจแล้วนะพี่มันไม่มีพรรคที่แบบต่อยอดได้เล้ยอ่ะเขา
โอ ยมันลงท่อไปแล้วไอ้หนูเนี่ยมีคนไปดึงมาจากท่อขึ้นมา
อ้าว เนี่ยหนูถึงได้บอกว่าเขาเดินแบบผิดเขาไม่รู้นะว่าเขาคิดอะไรอยู่หรือว่า
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจ
อยากอยากมีอำอยากจะเข้ามาร่วมเป็นรัฐบาลแต่เขาต้องรู้ว่าการที่เข้ามาร่วมรัฐบาลกับหนูอ่ะเขาก็ไม่สามารถทำทุกอย่างอย่างที่เขาพูดได้
ก็เขายังไม่ได้ทำงานไหม
แต่ถ้าเขาอยากเข้ามาเดี่ยวๆอ่ะ อืมแต่ก็ไม่รู้สิหนูว่าเขาน่าจะวอร์มวอร์มไว้รอธนาธรนะ เขาไม่ได้น่าจะอยากอะไรขนาดนั้นนะ
<laughs> เออนะ
เขาน่าจะ warm warm ทีมอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ เพราะว่ามันเขาต้องเสียขวัญตั้งแต่สี่สิบสี่สิบสี่สสแล้ว
เมื่อไหร่จะวอร์มได้ที่นี่มันแถวสามแล้วนะแถวหนึ่งอนาคตใหม่แถวสองก้าวไกลนี่ประชาชนแถวสามแล้วนะ
เขาต้องแก้เขา
มันวอร์มมากไปหรือเปล่า
โอ้เขารอธนาธร เขาอาจจะรอธนาธร
เมื่อไหร่หมดนะปีเจ็ดสองละเจ็ดสองหรือเจ็ดห้า
อาจจะรอธนา พี่มัน perfect มากเลยนะถ้าแบบปึ๊บปึ๊บธนาธรได้ comeback แล้วก็แบบ
โอ้ธนาธร comeback ตามแมวก็
มาได้เป็นแล้วโอ้
แขวนนวมแล้ว
เอาก็ใช่ไงอันนี้เขาคือ warm warm ให้พรรคเขาแบบ กินเรื่อยๆก็พี่ดูดิมีโอกาสมีอำนาจอ่ะ
เลี้ยงกระแสว่างั้นเถอะเลี้ยงกระแสเลี้ยงกระแส
ได้เป็นรัฐบาลเขาก็ไม่ แต่หนูอ่ะหนูคิดว่านะไม่ต้องไปกลัวอยากบอกเขาว่า จับไปเลยกับพรรคแดงอ่ะ รอบเนี้ย ถ้ามันจะรัฐประหารนะหนูจะบอกให้ฟังว่าไอ้ที่มันไปลบมานะแม่งทุกคนจะด้อยค่าทหารไปเลยอ่ะ คือถ้ามึงมาทำรัฐประหารอีกรอบหนึ่งในประเทศเนี่ย แล้ว ไอ้ที่ไปลบมานี่คือคนคงด่ายับอ่ะ
อืม
คือ
อืม
คือภาพที่เขาไปลบแบบโอ๊ยทำรักประเทศชาติอะไรเงี้ยมันจะหายไปเลยพี่มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลย
อืมอืมอืม
ทหารมีไว้ทำไมเหมือนเดิมเลย เขาเขาอาจจะไม่ยอมลบ แล้วมันก็ หนูคิดว่ามันไปไม่ถึงจุดนั้น แต่มันมีรัฐธรรมนูญอันนี้ไงที่จะสอย <laughs> นายก หลุดลงมาหลุดลงมา
เออ
แต่หนูไม่อยากให้ ไม่อยากให้เขาคิดแบบนี้เลยจริงๆนะหนูไม่อยากให้พรรคส้มอะไรเงี้ย คือ อาจจะมีตัวแฝงที่แบบมี มีพลังหรือแบบแทรกแซง
เอาก็มีไอ้พวกฝั่งอนุรักษ์นิยมเข้ามา
ซึม
เข้ามาฝังตัวในพรรคตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่เหรอ
เขาแต่เขาจะไปฟังอย่างนั้นเหรอแล้วมันจะค้านกับสายตาคนไปอีกนานเท่าไหร่อ่ะพี่
มันมีความหมายต่อการที่จะได้ไปต่อหรือได้ไปไม่ได้ไปต่อหรือได้ไปต่อมาเขาเขาหมายตรงนี้ไหม
แต่แล้วถ้าเสียงเขาน้อยลงอ่ะไปต่อก็ไม่มีความหมายในการไปต่ออีกครั้งต่อไปอย่างเงี้ย
อ่าก็เดี๋ยวรู้เรื่องเดือนหน้า
พี่บอกเขาเลยนะห้ามห้ามปามปามเลยนะหนูเนี่ยอยากให้คนโกรธส้มนะแล้วก็ลงให้แดงจริงๆนะไม่ได้แบบว่าอยากให้ทิ้งเขานะ คือตอนเนี้ยห่วงเนี้ยอยากให้น้ำเงินมีอำนาจเท่านั้นเอง
เออ
เข้าใจไหมคะแต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจะเป็นส้มเป็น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 แบบนายกอ่ะเป็นไปไม่ได้นอกจากจะมา
เข้าใจเข้าใจ อืม อืม
จอยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาล็อกไว้แล้วล่ะ
เขาเปิดไฮโลเปิดเปิดเปิดถ้วยแทง
<laughs> เปิดถ้วยแทงเปิดถ้วยแทง
แต่หนูว่าเปิดครั้งนี้นะยังไงก็เป็น คือจริงๆเนี่ยน้ำเงินกับส้มเนี่ยเขาอยากไปด้วยกันเขาอยากสร้างมิตรภาพอะไรใหม่ๆเพราะเขาได้เริ่มกันมานิดนึงนิดนึงละแบบแบ่งใจปันโหวตมาให้ก็เหมือนมีใจให้นิดนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันยากตรงที่เหมือนส้มก็ดื้อๆหน่อย
อืม
ๆอ่าส้มก็แบบ หนูก็เลยคิดว่า เขาอยากจะจับกับส้มมากกว่า
อืม
อืม หนูคิดว่านะ
ครับ ครับผม
งั้นหรือว่าก็รอบนี้ก็บอกเขาไปเลยสามพรรคมึงรวมกันไปเลยให้กล้าทำอะมาอยู่ฝ่ายค้าน
<laughs> สามพรรครวมกันไปเลยใช่ป่ะแล้วใครจะเป็นนายกอ่ะ
เออรวมไปเลย ก็น่าจะเป็นหนูนะเพราะว่าหนูเขามีพลังงานบางอย่างที่
<laughs> หนูเพื่อไทยก็ไม่ยอมแหละมึงจะมาอันนี้ได้ไงมึงเคยเป็นลูกน้องกูมาก่อนนี่อยู่ๆวันดีคืนดีมึงจะมาเป็นนายกูไอ้เพื่อไทยมันก็รับไม่ได้เว้ย
ก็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 ต้องให้แล้วพี่คิดว่าส้มรับได้เหรอ แต่ส้มอ่ะต้องรู้ก่อนนะว่า ทุกอย่างที่เขาทำไปมัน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 พอๆกับรัฐประหารเลยนะเรื่องเนี้ยพี่หนูจะบอกให้ฟัง
คือถ้าเขารับไอ้หนูได้เขาก็รับได้ทุกอย่างแหละผมว่านะเพียงแต่ว่าหน้างานมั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 นเรียกว่าช่วงโค้งหาเสียงเนี่ยมันต้องพูดให้แบบทำยังไงก็ได้ให้มัน
แต่ไม่
ให้มันหล่ออะเออ
จากหนูไม่เคยอะไรไม่เคยอะไรนะรอบเนี้ยหนูเริ่มมี มีหน้ามีตา
อืม
คือ ไม่ยอมเสียหน้าแล้วอะคือเหมือนวางไว้บนไอ้นี่เรียบร้อยแล้วพี่ตอนเนี้ยเขาไม่ใช่หนูคนเดิมแล้วนะเขาไม่ไม่ใช่แบบอ๋อครับนายหวัดดีแบบอุ้งอิงก็ได้ไม่ไม่ใช่แล้ว
ใช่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  อื ม เอาไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเพราะว่า วังเชียร์ออกหน้าออกตาหนุนออกหน้าออกตาขนาดนี้เออมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
หนูบอกได้เลยว่าเขาไม่ได้แล้ว ใช่ พี่ดูดิเนวินเก็บตัวขนาดไหนแบบไม่ออกมาเลยนะไม่ทำให้พรรคเดือดร้อนไม่แบบไม่มีครอบงำไม่เลย
เออ
เขาพยายามทำให้พรรคเขาแบบปราศจากทุกข้อหาอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีแต่ภาพแห่งความจงรักภักดีชั่วโมงนี้
เออเขาพยายามทำให้พรรค อืม <laughs> ก็จงรักภักดีมันคนละเรื่องกับปกครองบ้านเมืองไหมอะ
ก็นั่นไงก็นั่นไงเออ
พี่เนี่ยมาเลเซียเนี่ยมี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 กษัตริย์เก้าคน ยังไม่มีปัญหาเยอะเท่าที่ไทยเลยพี่คิดดูดิ
<laughs>
มันเป็นไปได้ยังไง
เออ
แล้วเพื่อนหนูเนี่ยแบบคนต่างชาติอะไรเงี้ย
เออ
พูดถึงแต่คิงประเทศไทยหนูนี่แบบอายมาก
อืม ครับ
อายอ่ะพี่แบบ ประเทศไทยมันสุดยอดจริงๆนะพี่ตอนนี้หนูอยากให้
สุดยอดสุดยอด
มันมันถึงจุดที่แบบยิ่งกว่าแบบเสร็จสิ้น รัฐประหารนี่ค่ะพี่จริงๆหนูพูดจริงๆ พอๆกับเหตุการณ์นั้นเลยที่เขาเลือกน้ำเงินน่ะไม่รู้นะความรู้สึกหนูอะ คือมันแบบนั้นเลยอะ
อืมอืม
เหมือนเหมือนเราต้องไปเลือกใหม่อยู่กับอำนาจเขาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรา เหมือนมันมันตันอะแล้วก็
มันก็ยังยื้อยุดกันอยู่ระหว่างอำนาจของประชาชนกับอำนาจวังเออเอาตรงๆนี้แหละเออ
ใช่มัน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 แล้วแล้วอำนาจตรงนั้นคือทุกคนก็รู้ว่าเราอ่ะจะเสียเปรียบมากแล้วฝั่งเราจะเจ็บแล้วก็คือแบบคนที่เขาเคยออกมาก่อนน่ะ ที่เคยแบบออกไป สู้กลางถนนอย่างเงี้ยเขาก็คือหนูคิดว่าต้องโดนคดีความแบบกระหน่ำ summer sale แน่นอนแล้วหนูก็สงสารคนที่แบบ อยู่ข้างในที่รอการตัดสินแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าโหความจงรักภักดีจะ ปี๊ดอ่ะ
อืม
คือถ้ามึงให้หนึ่งหนึ่งสองรอบไปสักเคสหนึ่งเดี๋ยวมึงแม่งไม่จงรักภักดีกูอะไรประมาณเนี้ยพี่หนูเลยสงสารคนพวกนั้นมากกว่าไงมันไม่ตกกับเขาอะ
เออ เออเออเออ ครับครับครับอืม
เอออย่างอย่างเราก็คือเออมันก็บ้านเมืองมันก็แย่แต่มันคนที่อยู่ในคุกแล้วเขาแบบ ออกมาเพราะ แสดงแสดงความ คิดเห็นส่วนตัวไม่ได้เหรอ
อืม
แบบอืมอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่า เนี่ยหนูยังอยากให้รัฐธรรมนูญเขียนไปเลยนะ คดีหมิ่นประมาทเนี่ยต้องเป็นภาษาไทยเท่านั้น
หมายความว่าไงทุกวันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษเหรอหรือยังไง
<laughs> ก็ไม่คนจะได้พูดภาษาเยอรมันภาษาอื่นได้ไงแล้วก็อ่านซับไตเติลเอา
<laughs>
คือว่าแบบไม่ได้เปลี่ยนไม่ก็คือแม่งเพิ่มคดีไปเลยเพิ่มแบบ ยอดติดคุกไปเลยแต่ต้องเป็นภาษาไทยเท่านั้นหมิ่นประมาทโดยภาษาไทยเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นภาษาอังกฤษไม่เกี่ยวใช่ป่ะเออ
อ่าเป็นภาษาอังกฤษไม่เกี่ยว
ฟักนี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
นะ แต่แต่คือแบบมันแย่จริงๆนะพี่มันมันมันแย่อะอันเนี้ยคือเหมือนแบบ แล้วคืออันเนี้ยเขาโชว์แบบเต็มที่เลยนะ
อ่า
รอบเนี้ยคือเหมือนเขา เหมือนแบบ เขาลงมาไม่ได้ไงถ้าเขาลงมาทุกคนต้องก้มกราบไงเขาก็เลยให้หนูเดินลงมาแทนอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
แล้วคือดูคนรอบข้างเขาสิสุคนสิทธิพงศ์แบบเดินโหออกหน้าออกตามากรอบนี้ชุดกากีเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงพี่มันถึงขั้นเนี้ยแบบ
มัน ไปไกลแล้วมันไปไกลแล้วมัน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 เหมือนว่ามันถอยไปที่เก่าอ่ะถอยไปที่เก่าอ่ะนึกออกไหม
grand opening ขนาดนี้ มันแย่มากพี่มัน อ่าใช่แล้วฝั่งเราพอแม่งอ่าพอพอมันจะทำอะไรอย่างเงี้ยพี่มันจะทำไงไม่ให้เราหุบปากมันก็ไปทำกับคนที่มีคดีหนึ่งหนึ่งสองอ่ะเพิ่มให้เขาเพื่อให้คนที่อยู่ข้างนอกอ่ะหุบปากแล้วคนตรงนั้นมันโดนเข้าไปใหญ่ไง
ใช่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 
การที่มันจะขู่เราอ่ะเข้าใจไหมพี่หนูก็เลยรู้สึกว่ามันมันเราจะแย่นะเราจะเสียขวัญมากๆเลยอ่ะ
อืม อืม
มันจะเสียขวัญแบบมาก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 ๆและอย่างนั้นหนูยังไม่อยากให้กษัตริย์ประเทศไทยอ่อนแอเพราะอะไรรู้ไหมคนที่ข้างกษัตริย์เนี่ย
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
อันตรายเหมือนกันนะ
ยังไงยังไง
คือถ้าแบบเหมือนประเทศไทยอย่างเงี้ยถ้าแบบอ่ะสมมุตินะอันนี้หนูสมมุตินะ อ่ะไม่มี รอสิแล้วอ่ะ หนูว่าคนที่แม่งข้างๆเขาเนี่ยโอ้โห คงจะ อีทกันน่าดูอ่ะ
อ่าแน่นอนผู้รับผลประโยชน์เนี่ยพวกกลุ่มกลุ่มรายล้อมกษัตริย์ถูกไหมอืม
โอ้ ใช่มันมันจะน่ากลัวยิ่งกว่าเขาอยู่แบบเออเออ
อืม
enjoy enjoy ของเขาอีกนะพี่หนูพูดจริงๆนะ
เอาไม่มีกษัตริย์แล้วกูจะเกาะใครแดก
เอาอันนี้ก็อำนาจเขาเต็มๆเลยไงแล้ว
โดยเฉพาะไอ้พวกทหารเนี่ยไอ้เหี้ยมันถึงต้องแข่งกันจงรักภักดีชิบหายไง
ดูเอง แล้วใครแล้วโหยแล้วนายกเป็นคนของกูอีกอืมอันนี้มัน
เออเด็กปั้นเด็กปั้นเนี่ย
ไม่มีคำว่าพลิกละเออเนี่ย
มันเป็นการตอบแทนเนี่ยเขาดูแลลูกเมียตั้งแต่สร้างบงสร้างบ้านเมียน้อยกี่คนกี่คนไอ้หนู จัดให้เออ
เนี่ยค่ะแต่เขาว่าแบบคิงไม่ค่อยชอบไม่ใช่เหรอ
ไม่ชอบใคร
หนูอะ
โอ้ยโอ้ย
เมียเขาอะชอบเมียเขาอะชอบ
ชอบชอบไงมันมันจะมาปั้มผีลุกปลุกผีนั่งได้จนถึงขนาดนี้แล้วเหรอเออ มัน support มาตลอดไอ้หนูเนี่ย
นานแล้วไม่ใช่เหรอคะนานแบบ
นานแล้วจนถึงทุกวันนี้ครับก็ดูสิเนี่ยตั้งแต่ศรีรัตน์นั่นปะมันจะมีลูกเห็นเห็นปะเป็นไหนไอ้หนูก็ยืนกุมกระโปรงอยู่ข้างๆนั่นแหละตั้งแต่ศรีรัตน์แล้วล่ะ
นานนานมาแล้ว อืม แล้วช่วงนี้คือแบบแบบเปิดหน้าเปิดตามากคือ
แน่นอนแน่นอน
มันเกินไปอ่ะพี่มันเกินไป มันเกินไปจริงๆพี่หนูรู้สึกว่าประเทศไทยมันจะแบบแย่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 อะ
ต้องทำใจภูมิใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ต้องทำใจ
อืม พี่ยังไงพี่ต้องด่าทุกวันเลยนะพี่ต้องพูดทุกวันเลยนะ
อาด่าทุกวันหน้าที่ของผม
อย่าอย่าหยุดเลยนะพี่อย่าหยุดเลยนะหนูขอร้อง
ได้เลยได้เลยนะครับเออ เอาเนาะเออโทรมาบ่อยๆโทรมาบ่อยๆสนุกดีเออนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่านะครับจากสหายปุ๊กเนาะสหายปุ๊กนะครับก็โทรครั้งแรก ก็โอเคก็ถือว่าเข้าใจ บริบทการเมืองนะครับเข้าใจบริบทการเมืองนะครับว่ามันมี อำนาจ ซ้อนรัฐก็คืออำนาจของ Deep State นั่นแหละนะเออเมซี่เครดสวัสดีมาสดึกเชียวไอ้หนูมันคู่บารมีเสียมาสามสิบไปแล้วเออเขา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 ก็อาจจะเพิ่งติดตามหรืออาจจะเพิ่งตาสว่างตาสว่างอะไรก็ได้นะครับนะบางคนก็ไม่รู้ไงบางคนก็ไม่รู้ไงนะอืมเพียงแต่ว่าไอ้หนูมันไม่สามารถสร้าง ฐานการเมืองอะไรขึ้นมาได้เพราะว่าไอ้เฮียนี่มันไม่ได้มีอุดมกงอุดมการหาเฮียอะไรหรอกไหลไปเรื่อยนะครับรัฐบาลทหารมากูก็ได้รัฐบาลพลเรือนมากูก็เอาเนี่ยเอาหมดนะครับไม่ต้องมีอุดมการณ์ส้นตีนหาเฮียอะไรหรอก นะ เลียให้เป็นเลียให้เก่งก็แค่นั้นแหละนะครับไม่ได้มีอะไรอ่ะล่ำลากันไปด้วยบทกวีของมิตรสหายท่านเดิมนะครับ มหากวีไฟเย็นนะครับเนาะอืม โควิดปลิดชีพมวยหนูเฮงซวยบอกป่วยหวัด วัคซีนจีนเยียดยัดแต่จำกัดฉีดของดีสแกมเมอร์ก็ไม่ปราบแซงไม่ทราบภาพหนูผี เขากระโดงโกงนับปี คนต่างยี้หัวสว ล้มเหลวท่วมหาดใหญ่ ผองเพศภัยบรรลัยหนอ เครนร่วงบวงผูกคอหลุมยุบต่อท่อทลาย เข็ดหลาบหนูกราบเจ้าราดรวดร้าวล้วนเสียหาย เปลี่ยนใหม่ไร้เจ้านายราชทั้งหลายหมายเป็นไทย เปลี่ยนใหม่ไร้เจ้านายราชทั้งหลายหมายเป็นไทย แต่พวกแม่งก็ไม่ยอมนะเออเราก็อยากจะเป็นไทยมีอิสระอำนาจเป็นของประชาชนจะได้มีรัฐบาลที่บริหารได้ตรงไปตรงมา ประชาธิปไตยมันจะพัฒนากว่านี้บ้านเมืองมันจะเจริญไปกว่านี้นะครับนะเออนะเออนี่ขนาดมันบีบบีบปล่อยๆมันก็ยังมาได้ขนาดนี้นะครับแต่ก็ยังว่าที่เราเห็นว่า มันก็เจริญได้แค่ทางวัตถุนะแต่จิตใจก็ยังไม่สามารถจะกระด้างกระเดื่อง ต่ออำนาจดำที่มันช่อฉนได้เนาะ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่สนับสนุนด้วยการเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามารับฟังนะครับสนับสนุนผ่าน Buy Me a Coffee ก็ดีสนับสนุนผ่านการเข้ามาร่วมพูดคุยสนทนาก็ดีเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ เป็นลมใต้ปีก โอบอุ้มกันไปนะครับเนาะเอาละสำหรับค่ำคืนนี้ผมขุนทองไฟเย็นกับป๋าจอมก็ล่ำลากันไปก่อนเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆไปก่อนเด้อ
ไฟเย็นพบประชาชน